วิธีเช็คเมมของกล้องวงจรปิดนะครับ วิธีเช็ค micro เอส ดี card ที่ใส่เข้าไปนะครับ ไปที่แอปของกล้อง ที่ตัวกล้องที่เราจะดูนะครับ ตรง สาม จุดตรงมุมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกการตั้งค่า จากนั้นให้ไปที่การตั้งค่าการบันทึกตรงนี้นะ แล้วก็ดูสถานะที่จัดเก็บนะครับ ก็กดเข้าไปดู ถ้าเขาเห็นเมมแล้วก็เมมใช้งานได้เขาก็จะขึ้นปกติ แต่ถ้าใส่เมมเข้าไปใหม่ แล้วมันขึ้นว่าไม่พบเมมหรือว่าให้เตรียมการใช้งานหรือ format เมม แล้วก็กด format นะครับ หรือกดเตรียมใช้งานตรงนี้ สมมุตินะครับเราไม่แน่ใจว่าเมมมันใช้ได้หรือไม่ แล้วก็กดเตรียมใช้งานตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นคำเตือนว่าข้อข้อมูลที่มีอยู่มันจะลบทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นเมมใหม่เราก็ไม่ต้องกลัวเราต้องการ format อยู่แล้ว ถ้าเป็นเมมเดิมที่มีการบันทึกผ่านมาแล้วหลายวัน ถ้าเรากดตรงนี้ข้อมูลมันก็จะหายหมดนะแต่ทีนี้ผมทำเป็นตัวอย่างผมก็จะกดตกลงนะครับ จะ format ใหม่หรือเตรียมใช้งานใหม่ ทีนี้ก็ปล่อยให้เขาทำการ format จัดรูปแบบหรือว่าเตรียมการใช้งานเมมหรือ micro เอส ดี card ให้พร้อมใช้งานก็รอสักครู่ให้มันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาก็จะทำการ format เมมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ากล้องมันดูออนไลน์ได้นะครับ ดูดูสดได้ แต่ว่าดูย้อนหลังไม่ได้ก็ให้มาเช็คตรงตรง Memory หรือว่าเช็คตรง micro เอส ดี card ตรงนี้นะครับว่าเมมที่เราใส่ไปหรือ เอส ดี card ที่เราใส่ไปมันใช้งานได้ไหมใช้งานปกติไหมนะครับ บางทีกล้องมันก็อาจจะไม่มองไม่เห็น Memory บางทีมันก็อาจจะมองเห็นแต่ว่ามันบันทึกไม่ได้ เราก็ทำการ format ใหม่ หรือเตรียมการใช้งานใหม่ เขาก็จะลบข้อมูลนะครับ แล้วก็ลองบันทึกใหม่ตรงนี้นะครับเมมที่เราซื้อมาใหม่เราก็ต้องมาเตรียมการใช้งานหรือ format ตรงนี้นะครับ บางบางแอปก็อาจจะใช้คำว่า format บางแอปก็อาจจะใช้คำว่ารูปแบบหรือ format หรือเตรียมใช้งานนะครับ อันนี้เขาก็ format ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ พอเสร็จแล้วกดถอยกลับ การบันทึกของกล้อง Hikvision มีให้เลือกสองอย่างตรงนี้นะครับ บันทึก เหตุการณ์นะครับ เฉพาะเหตุการณ์ก็คือเวลามีการเคลื่อนไหว เฉพาะมีรถมีคนเคลื่อนไหว มันถึงจะบันทึกหรือเก็บไว้นะครับ มันก็จะดีตรงที่ว่าเมมมันจะถูก ใช้งานน้อยนะครับ เมมใช้งานไม่หนัก ส่วนบันทึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นบันทึกต่อเนื่องตลอดทั้งวัน มันก็จะใช้งานเมมค่อนข้างหนัก นะครับ เมมอาจจะถูกใช้งานเยอะมาก แล้วอาจจะ พังไวก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่บางคนก็ เลือกบันทึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตอนไหน แต่ในที่นี้ผมเลือกบันทึกเฉพาะเหตุการณ์ สำคัญนะครับ มีคนเดินผ่าน เพราะว่าที่บ้านมันมีกล้องหลายตัวอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เลือกบันทึกเฉพาะเหตุการณ์ที่มีคนเดินผ่าน เวลาดูย้อนหลังจะได้ดูง่ายๆนะ อันนี้ก็เลือกการบันทึกแบบนี้ ก็ถอยออกไปดูหน้าแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือภาพปัจจุบัน ถ้าเราดูเล่นย้อนหลังเราก็กดเล่นภาพตรงนี้ อันนี้คือ มันมันยัง มันยังไม่มีภาพเล่นย้อนหลัง เพราะว่าเมมมันเพิ่ง เพิ่งบันทึกไปได้แค่หนึ่งนาที อ๋อผมตั้งค่าให้บันทึกเฉพาะที่มีคนเดินผ่านนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเดินผ่าน มันก็ยังไม่บันทึกนะครับ เอาเป็นว่ากล้องก็ทำงานได้ตามปกติตามนี้เลยนะครับ